สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนทำคลิป ขายสินค้าแนวสตอรี่นะครับ ผมจะสอนตั้งแต่การเริ่มต้นจนถึงการโพสต์คลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นทุกคนก็อย่าลืมไปเพิ่มสินค้าในตะกร้าของตัวเองก่อนนะครับ เข้าไปเลือกสินค้าที่ ต้องการแล้วก็เพิ่มลงในตะกร้านะครับ เพราะเวลาเราจะอัปโหลดคลิปเนี่ยเราจะใส่ลิงก์สินค้าด้วย ถ้าเราไม่เพิ่มลงในตะกร้า มันจะไม่มีลิงก์สินค้านะครับ ต่อไปก็คือทุกคนต้องไปเตรียมรูปสินค้า 1 รูป เอาให้แบบมันชัดเจนนะครับว่ามันเป็นสินค้าอะไรแล้วก็รูปสีดำ พื้นหลัง 1 รูป แค่นี้ครับรวมเป็น 2 รูปนะทุกคน รูปสินค้า 1 รูปสีดำ1รูปนะครับ ถ้าทุกคนได้รูปมาแล้วให้กดไปที่ IG ครับ เราจะมาแต่งรูปกันนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นรูปมันจะไม่ได้สัดส่วนนะครับ เราต้องให้มันเต็มหน้าจอนะครับ ไปที่ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวมาที่รูปสีดำมา เอาให้มันเต็มหน้าจอ พออย่างนี้ปุ๊บกดบันทึก โอเค พอมาถึงรูปได้แล้วนะไอ้รูปสีดำมารูปสินค้าต่อ อันนี้คือสินค้าที่ผมจะทำวันนี้นะครับ ก็คือหูฟังบลูทูธ ถ้าได้ประมาณนี้แล้วก็กดบันทึกครับ โอเค หลังจากที่เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนให้เราเข้าไปที่แอป TikTok ครับ ทุกคนเห็นรูปบวกข้างล่างนี้ไหมครับ จากนั้นก็กดไปเลยครับ ไปที่ MV ครับตรงนี้นะทุกคนกดไปเลย
L is for.
ให้ทุกคนดูนะครับว่าผมใช้ MV ตัวไหน นี่ทุกคน MV ที่ผมจะใช้นะครับ มันอยู่ที่ลำดับที่ 90 นะครับทุกคนของทุกคนจะอยู่มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะสลับสลับกันไปนะทุกคนพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บให้กดไปที่อัปโหลดรูปภาพเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะทุกคน รูปภาพที่เราทำการ ตกแต่งไว้เมื่อกี้นะที่เข้าไปใน IG แล้วตกแต่งนะ ก่อนอื่นทุกคนต้องเลือกรูปภาพสีดำขึ้นก่อนนะครับ ทุกคนกดรูปบวกนะข้างบนนะ จากนั้น ไปที่รูปภาพสินค้าเนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับทุกคนอย่าสลับกันนะ อย่าเอารูปภาพสินค้าขึ้นก่อนนะครับ ให้กดตกลง พอมาถึงหน้านี้นะครับทุกคนให้ใส่เพลง ที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์นะไม่งั้นใส่ลิงก์ไม่ได้นะครับ ผมสอนไปคลิปที่แล้วนะครับมีวิธีการใส่ลิงก์สินค้านะ จากนั้นเราก็พิมพ์ ผมจะเขียนว่า แจก พิกัด บลูทูธ ยอดนิยม โอเค ผมเขียนประมาณนี้นะ แล้วก็ ผมจะใส่อันนี้ด้วย ปักหมุดด้วย แล้วก็ทำนี้ด้วย โอเค แล้วแต่รูปแล้วแต่ว่าทุกคนจะตกแต่งยังไงนะครับ ให้มันดูน่าสนใจเนาะ จากนั้นก็ กดถัดไปเลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับแฮชแท็กที่ผมจะใส่อยู่ประจำก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ นะครับ แฮชแท็กของผมมีอยู่ 3 อย่าง จากนั้นก็ให้ทุกคนมาเปลี่ยนปกครับ ปกประมาณนี้กดบันทึกครับ วิธีการใส่ลิงก์นะทุกคนเหมือนเดิมครับ มาที่เพิ่มลิงก์ ผมกดเพิ่มไปแล้วนะ แต่มันไม่ขึ้นนะอ๋อ มันต้องรอประมวลผลก่อน ไม่เป็นไรทุกคน สมมุติว่าลิงก์สินค้ามันมีนี่แล้วนะ ให้ทุกคนกดเพิ่มเลยครับ เพิ่ม นี่มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่พอเรามาดูคลิป ลิงก์สินค้ามันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้นะอันนี้มันเป็นลิงก์ของไอ้ MV เฉยๆ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาครับ ไม่เป็นไร นี่ลิงก์มันโผล่ตรงนี้นะ แค่นี้แหละครับทุกคน แค่นี้ทุกคนก็สามารถกดโพสต์ไปได้แล้วครับ ฝากทุกคนกดติดตาม YouTube ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป ใหม่ๆลงเรื่อยๆครับผม รายละเอียดต่างๆ มันยังมีอีกเยอะนะครับ ที่ผมทำมา เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด ถูกใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณครับ